สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมโกซีโฟเอฟเอฟนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนหาเพชร Free Fire นะผมวันละ หกสิบแปด บาทนะครับผมเอ้ยหกสิบแปด เพชรนะครับผม เพียงแค่เรามีแอปอันนี้นะครับผม นี่ <coughs> วิธีโหลดง่ายๆเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเข้ามาใน Play Store นะ อ่ะนี่เลยครับ อ่ะ เราก็พิมพ์ว่า แจกเกมเพชร Free Fire นะครับผมอ่ะแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดโหลดพอเราเปิดไปแล้วนะครับผม มันก็จะให้ใส่ UID UID เกม Free Fire ของเรานะครับผม อ่ะจากนั้นนะครับผมใครที่เก็บแต้มครบ แต้มแต้มของคุณผมเพิ่งได้หกสิบเก้าใครที่เก็บแต้มครบสี่ร้อยแล้วจะได้รับเพชร ไปฟรีๆ หกสิบแปดเพชรนะครับผม อ่า แต่แต่เวลาเราถอนอะ เราถอนเสร็จเราก็ต้องรอ เราถอนเสร็จเราก็ต้องรอ เออรอห้าชั่วโมงนะผมเพชรถึงจะเข้าเกม Free Fire ให้เราเราคือรอนานชิบหาย ก็เพิ่งโหลดเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เนาะ ก็ต้องดูโฆษณาให้จบนะครับผมนี่เลยครับผมเก็บ แต้มนะครับผมอ่ะย้อนกลับก่อนนี่ครับผม ประมาณเล่นนะครับผมสำหรับใคร ที่ อยากมีเพชรฟรีๆนะผมก็อย่าลืมมาโหลดได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะใครอยากโหลดแต่ถ้าอยากโหลดแบบง่ายๆก็โหลดใน Play Store ก็ได้นะครับผม